ฮะ อาจิว ขอบใจ อาจิว เฮ้อมีบางอย่างทำให้ฉันจาม ฉันสงสัยว่าทำไมคนถึงจาม ใช่ ถึงเวลาหาจมูกที่ใกล้ที่สุดและไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในนั้น ฉันต้องการตัวเร่งจรวด แขนจับ และขาแมงมุม ยืนยันตัวเร่งจรวดแขนจับขาแมงมุม เปิด Blippi Station หดลงเลย Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว วู้ฮู้ฮู้ เข้าไปในจมูกกัน ในนี้เหมือนกับถ้ำเลย สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี ผมชื่อ Blippi ครับ คุณคือใคร
ฉันชื่อเพทูเนียเป็นละอองเกสร ฉันอาจจะตัวเล็ก แต่ฉันสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ <laughs>
การจามเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เวลาที่ฉันอยู่รอบผู้คน ฉันรบกวนพวกเขา และฉันชอบรบกวนจมูกที่สุดเลยมาแล้วมาเต้นกับฉันอ๋ออยากกลัวไปเลย
เลย
มันคือจมูกมันไม่กัดหรอกแล้วก็สนุกด้วย <laughs>
งั้นนี่จะทำให้คนจามเหรอ
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น การสูดดมกำลังจะมา ระวังนะ
ระวังนะ นั่นก็ไม่ได้แย่
ว้าว
เหมือนว่าเรากำลังอยู่ในป่าเลย
พวกนี้คือขน มีเพียงกันละอองเกสรอย่างฉัน แล้วก็อย่างอื่นเช่น ฝุ่นละอองออกจากจมูกของเธอ แต่มันไม่ได้ผลหรอกโอ้น่ารำคาญ นี่มันสนุกจังเลย
นี่ทำให้จามเหรอ
ฉันหวังว่านะ ทิชชู่จะเข้ามาแล้ว วิ่ง โอ้โหล่ะ มันรบกวนจมูกนี้จริงๆแล้ว <laughs> จะกระจี้อีก
จามหรือยังน่ะ
มาแล้ว <laughs> นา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 
โอ้ไม่ ขี้มูก
เราทำได้
ใช่ และผมก็ได้คำตอบแล้ว ทำไมคนถึงจาม คนจะจามเมื่อสิ่งเล็กๆอย่างละอองเกสรเข้าไประคายเคืองในจมูก อัปโหลดคำตอบดีโบ
โอเค เจอกัน Blippi
ลาก่อนพิทูเนีย